ผิดเหมือนกัน มันเป็นของเทอมนี้ใครใช้เล่มเก่า ก็จะเรียนถูกต้อง อาจจะต้องเปิดไปเปิดมานิดนึงเนาะในส่วนของบทที่ 11 เอาบทนี้ก่อนเนาะบทที่ 11 เดี๋ยวเราค่อยย้อนไปบทที่ 10 ในสัปดาห์หน้า เรื่องของบทที่ 11 เรื่องของ Service Design หรือการออกแบบการให้บริการ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลำดับเลขเอาเนาะลำดับย้อนไป เรื่องของธุรกิจการให้บริการต่างประเทศเนาะเราเป็นในลักษณะของเชิงโลจิสติกส์เราก็มีการให้บริการในส่วนต่างๆ ในการให้บริการเนี่ยมันก็จะนึกถึงธุรกิจการให้บริการปกติที่มันอยู่รอบตัวเรา ถ้ามีการให้บริการโดยทั่วไปเนี่ยโลจิสติกส์ถือเป็นธุรกิจการให้บริการในรูปแบบหนึ่ง เป็นรูปแบบของการเคลื่อนย้ายสินค้าเนาะเก็บรักษาสินค้า หรือจะเป็นการส่งออก วันนี้เรามาดูวิธีการดีไซน์บ้าง ว่าเราจะออกแบบอย่างไร ในขั้นตอนของการเตรียมการในการให้บริการ เตรียมการก็คือขั้นตอนแรกก็คือก่อนการให้บริการเราเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง และในระหว่างกระบวนการการให้บริการเราทำอะไร และสุดท้ายก็ต้องมีการให้บริการหลังการขายหรือ after service หลังการให้บริการต้องทำอะไรบ้าง ในเชิงธุรกิจที่เป็นต่างประเทศเนี่ยความแตกต่างทุกๆอย่างเราต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมอยู่แล้วแหละเนาะมันก็จะมีความแตกต่างในทั่วๆไปที่เราต้องพบเจอ มันก็อาจจะมีการออกแบบการให้บริการที่แตกต่างกันไป เบื้องต้นเนาะเบื้องต้น วันนี้ทั้งหมด 4 หัวข้อมันกระเด็นไปอยู่อีกบทหนึ่งด้วยเนาะมันอยู่อีกบทหนึ่งใครใช้เล่มเก่าก็จะราบรื่นไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวเราดูทีละส่วนเนาะเราดูทีละส่วนก่อน อันนี้สไลด์นี้อาจารย์เพิ่มขึ้นมาเฉยๆให้เราทราบ ในการวางแผนการให้บริการหรือจดทะเบียนธุรกิจในการให้บริการได้เนี่ย ในเชิงของการทำธุรกิจโดย เขาจัดแบ่งโครงสร้างของธุรกิจการให้บริการด้านโลจิสติกส์เอาไว้ทั้งหมด 5 รูปแบบ มีการให้บริการทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ทั้งหมดเนาะ5รูปแบบตรงนี้ โดยสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานภาครัฐเนาะสภาพัฒน์ เขาก็มีการจัดแบ่งโครงสร้างเอาไว้อันที่หนึ่งเลย เราสามารถดำเนินธุรกิจในรูปแบบของธุรกิจการขนส่ง ในลักษณะของการให้บริการการขนส่งตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง มีทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราก็ใช้ฟังก์ชันที่เราเรียนกันไปในรูปแบบการขนส่ง 5 รูปแบบ ตั้งแต่ถนนไล่ไปถนนรางน้ำอากาศทางท่อเนาะตรงนี้ไล่ไปทั้งขนสินค้าในประเทศและต่างประเทศ ขนสินค้าภายในประเทศเราทราบดีก็ใช้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยของเรา ถนนก็ต้องทราบถนนอยู่แล้วเนาะไล่ไปจนถึงขนส่งข้ามแดน หรือเรียกว่า cross border cross border ก็คือข้ามผ่านชายแดนไป ไล่ไปจนถึงขนไปยังพื้นที่ประเทศที่มันอยู่ห่างไกล ที่มีพรมแดนหรือแผ่นทวีปไปได้ แล้วก็ไปต่างประเทศก็ไปทางทะเลหรือทางอากาศอันนี้เราทราบดีเนาะอันนี้ต้องเรียนวิชาขนส่งมาอยู่บ้าง ขั้นตอนที่ 2 รูปแบบที่ 2 โครงสร้างที่ 2 เราสามารถทำขั้นตอนนี้ได้ก็คือให้บริการในรูปแบบคลังสินค้า ให้บริการเก็บรักษาดูแลตั้งขึ้นมาเองในประเทศ หรือให้บริการต่างประเทศ ขั้นตอนที่ 3 เรื่องของพิธีการด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานโลจิสติกครอบคลุมพิธีการด้านศุลกากรทั้งหมด ตรงนี้เราพิธีการทางด้านศุลกากรเราทราบดีเป็นกระบวนการนำสินค้าเข้าออกนำสินค้าเข้า และส่งสินค้าออกจากประเทศ ส่งไปปลายทาง ก็มีกระบวนการพิธีการศุลกากรเข้ามา 4 เป็นการให้บริการเสริมต่างๆ เดี๋ยวมันจะแทรกอยู่ในบทนี้ว่าเราทำอะไรได้บ้างเนาะกระบวนการการให้บริการที่เพิ่มมูลค่าเข้าไปในการให้บริการปกติแล้วก็อาจจะมีบริการเสริมขึ้นมาด้วย สุดท้ายเป็นการให้บริการชิ้นเล็กชิ้นน้อยพัสดุภัณฑ์ไปรษณียภัณฑ์พัสดุหรือไปรษณีย์ทีนี้ในการทำธุรกิจ หัวข้อถ้าไม่รู้ตอนนี้คนบางคนอาจจะทำงานกลุ่มไปแล้วทำงานกลุ่มไปแล้ว ธุรกิจที่บอกจำเป็นเราจะต้องมีบริษัท เราตั้งบริษัทขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการเลือกว่าเราจะทำอะไร นี่คือฟังก์ชันที่ทำได้ทั้งหมด ใครทำนอกเหนือจากตรงนี้ มันก็จะไม่ใช่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการด้านโลจิสติกส์ใครทำนอกเหนือจากนี้บ้างมีไหมเอ่ย บางคนก็เลือกขนส่ง ถ้าหนูเลือกส่งออกหนูก็ทำตรงนี้พิธีการพิธีการแล้วมันจะต้องบวกกับอะไร ถ้าหนูส่งออกสินค้า มีพิธีการเสร็จแล้วหนูก็ต้องไปรูปแบบการขนส่งด้วย มันจะวนเวียนอยู่ตรงนี้ บางคนไปทำคลังสินค้าก็คือข้อ 2 ตรงนี้ มีทำบรรจุภัณฑ์เพิ่มได้เรื่องของการติดฉลาก label เนาะเรื่องของการกระจายสินค้า การบริหารจัดการคลังเนี่ยหรือบางคนเป็น freight forwarder พวกส่งชิ้นเล็กชิ้นน้อย สินค้าอีคอมเมิร์ซพัสดุภัณฑ์ไปรษณียภัณฑ์นี่คือฟังก์ชันการทำงานที่หนูสามารถเลือกมาทำแล้วนำมา present 5 ธุรกิจ การให้บริการทางโลจิสติกที่ทำได้ ทั้งเริ่มต้นในประเทศของเรา แล้วก็อาจารย์บอกให้ขยายงานออกไปต่างประเทศ นี่คือ 5 ฟังก์ชันต้องเชื่อว่าเด็กๆทราบดีอยู่แล้ว วิธีการในรูปแบบต่างๆในการทำธุรกิจขนส่งคลังเรื่องของส่งของนำเข้า แล้วก็เรื่องของให้บริการเสริมต่างๆ เดี๋ยวว่ากันตรงนี้ แล้วก็ไปรษณีย์ขนส่งแบบไปรษณีย์เราพวกจดหมายชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆ เราก็เลือกมาเสร็จแล้วเราก็ออกแบบการให้บริการในวันนี้ว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ present นำมา present เข้าไปในงานกลุ่ม งานกลุ่มก็คือต้องมีบริษัทเลือกมาโดยเรามีวิสัยทัศน์พันธกิจ แล้วก็ SWOT แล้วก็วิเคราะห์ PESTEL แล้วก็เลือกฟังก์ชันมา มีข้อมูลด้านโลจิสติกส์แล้วก็ทำอะไรก็บอกมา นี่คือเป็นธุรกิจการให้บริการ นี่คือโครงสร้างจากสภาพัฒนาการพัฒนาเศรษฐกิจเนาะสภาพัฒน์ที่บอกไว้ จดทะเบียนในการดำเนินธุรกิจการให้บริการได้ในนามของกิจการทั้งหมด 5 ส่วนตรงนี้ถ้าเป็นไปรษณีย์ก็ไปรษณีย์ไทยเขาก็เป็นการจดทะเบียนการให้บริการในข้อที่5เนาะก็คือขนส่งพวกไปรษณียภัณฑ์ต่างๆ หรือถ้าเราไปทำให้บริการคลังเราก็มาเลือกว่าเราเป็นรูปแบบจัดเก็บ ถ้าเราเป็นบริษัทการขนส่งหรือ transport ก็ข้อที่ 1 อันเนี้ยมันก็จะอยู่วนเวียนกันเนี่ยแหละสายงานอาชีพของเราเนาะในอนาคตก็เป็นการให้บริการตรงนี้ แบ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ เบื้องต้นทราบแล้วว่าโครงสร้างการให้บริการเราออกแบบมาเนาะอันนี้เราไม่ได้ออกแบบเอง อันนี้เป็นไปตามเศรษฐกิจเนาะแล้วก็การขออนุญาตตั้งตัวธุรกิจขึ้นมาต้องมีการจดทะเบียนธุรกิจที่เป็นธุรกิจการให้บริการด้านโลจิสติกส์ก็ทำได้ 5 รูปแบบในวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการให้บริการงานโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องฟังก์ชันที่เป็นการให้บริการเสริมต่างๆเนาะเราก็มีการออกแบบการให้บริการในส่วนต่างๆเรามาดูเบื้องต้นครับให้ทำความเข้าใจก่อนเรื่องของธุรกิจการให้บริการระหว่างประเทศ อันนี้ยังอยู่ในบทอยู่ยังอยู่ในบทที่เรียงกันร้อยเรียงกันอยู่ เดี๋ยวมีทางแยกอยู่หัวข้อที่ 4 เนาะต้องย้อนไปในบทที่ 10 อันนี้เราไปตามลำดับก่อน พูดถึงความหมายก่อนเรื่องของ Service หรือการให้บริการแน่นอนเป็นการกระทำเป็นการกระทำเป็นการปฏิบัติ วิธีการปฏิบัติ วิธีการกระทำใครกระทำกับใครก็คือผู้ให้บริการกระทำบางอย่าง เช่นการเสนอขายพูดจา เรื่องของการกระทำปฏิบัติเลย เช่น ขั้นตอนของถ้าให้บริการก็เช่นโรงพยาบาล โรงแรม ธุรกิจสปา มีการปฏิบัติกับผู้รับบริการ อันนี้เป็นฟังก์ชันการปฏิบัติการ ทำอะไร ทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ process ของการให้บริการเพื่อส่งมอบ การให้บริการนี้ไปยังผู้รับบริการเพื่อให้พึงพอใจเพื่อให้พึงพอใจ หรือเป็นไปตามที่ผู้ให้ขออภัยผู้รับบริการคาดหวัง expectation การคาดหวัง คาดหวังเรื่องของการให้บริการเป็นแบบไหน อาจจะมีระดับที่คาดหวังที่ไม่เท่ากัน มันอาจจะวัดค่าได้ยากนิดนึงรูปแบบของการให้บริการ แต่ว่าก็ต้องตอบสนองผู้ให้บริการอย่างพึงพอใจอันนี้ก็เป็นความหมายของการให้บริการ โดยส่วนใหญ่พวกเราเนาะพวกเราในยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการให้บริการมีอยู่รอบตัวเรา เบื้องต้นตั้งแต่การให้บริการขนาดใหญ่จากภาครัฐ ก็จะมีทั้งสาธารณะที่อาจารย์บอก เบื้องต้นเราจะใกล้เคียงกับการรับบริการจากสาธารณะก่อนก็คือภาครัฐ ไฟฟ้าประปา ระบบขนส่งบางคนขึ้นรถไฟฟ้ารถเมล์ตรงนี้การให้บริการของภาครัฐ หรือเจาะจงลงไปยังส่วนบุคคลก็อาจจะเป็นฟังก์ชันการทำงานส่วนบุคคล บริการที่มันตอบสนองเราเอง เช่นที่พักโรงแรม การสถานพยาบาล การประกันภัยเนี้ยเป็นบริการส่วนบุคคล ความพึงพอใจก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจ่ายเงินไปซื้อประกันภัย เลือกห้องพักโรงแรมว่าอยากจะได้ฟังก์ชันแบบไหน หรือเช่นสายการบินก็จะมีฟังก์ชันการเลือกที่นั่งที่แตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้รับบริการจะคาดหวังเท่าไหร่เนาะโดยส่วนใหญ่การให้บริการจะส่ง การบริการไปพร้อมๆกัน และยังมีส่วนที่สร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้ก็คือหนูขีดเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็คือบริการหลังการขาย บริการหลังการขายทั้งหมด อาจจะมีฟังก์ชันการติดตั้งการซ่อมบำรุงบริการหลังการขายทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้อง ส่งควบคู่ไปกับการให้บริการอาจจะเป็นข้อมูลต่างๆข้อมูลที่จะต้องแจ้งเตือนลูกค้าในลำดับต่อไป ข้อมูลที่ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปเปลี่ยนถ่ายบางอย่างเปลี่ยน การติดตั้งเนาะก็อาจจะมีเช่น ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำก็อาจจะมีเข้าไปเปลี่ยนไส้กรองน้ำถึงเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องเข้าไปรับบริการให้บริการเขาหลังการขายด้วย อันนี้เป็นการเพิ่ม value added บริการที่มีมูลค่าเพิ่มเข้าไป มาดูลักษณะสำคัญของการให้บริการเนาะอันนี้ทำสไลด์มามีสีแดงด้วยก็อาจจะขีดตามไป แล้วก็เป็นคำอธิบายตรงตัว อันแรกเลยความไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนก็คือเรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ ใช้ได้แค่เพียงความรู้สึก เขาบอกว่าการบริการสีแดงของอาจารย์คือการกระทำการกระทำระหว่างผู้ให้บริการกระทำการบางอย่าง คอยให้บริการ อาจจะเป็นธุรกิจที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาก็คือบริการนวดสปานวดตัว เขาก็จะเป็นการกระทำก็คือเป็นการนวดผ่อนคลายให้กับลูกค้า การนวดเนี่ยไม่มีตัวตนไม่รู้มันคืออะไรการนวดมันรู้สึกได้แค่ว่ามันผ่อนคลายบีบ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 ไหล่บีบขาเข้าไปก็ผ่อนคลายเนาะ การรับรู้ว่าการให้บริการดีหรือไม่ดีเพียงใดขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการกับผู้รับบริการที่รับรู้เท่านั้น คนอื่นมองไม่เห็น คนอื่นมองไม่เห็นรับรู้ไม่ได้ อันนี้คือความไม่มีตัวตนของการให้บริการ ความแยกจากกันไม่ได้เขาบอกว่าสองส่วน ส่วนที่แยกจากกันไม่ได้ก็คือผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ เขาจะต้องมีการให้บริการเสร็จสิ้นเป็นกระบวนการรายคน รายคนจนเสร็จถึงจะเสร็จสิ้น ไม่มีการแบ่งพักเอาไว้ สมมติอาจารย์บอกเชื่อมโยงจากคราวที่แล้ว อันที่แล้วเมื่อกี้ บอกว่าเข้าไปนวดสปาเข้าไปนวดสปา เขาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์นวดขาข้างซ้ายข้างเดียวพอ แล้วพรุ่งนี้มันนวดอีกขาอีกข้างหนึ่งข้างขวา อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว แยกจากกันไม่ได้ ต้องทำให้แล้วเสร็จตกลงกันว่ามีการนวดเท้าต้องมีคนเราก็มีสองเท้าเนาะลูกเนาะก็ต้องทั้งเสร็จสิ้นทั้งสองข้าง เนาะเท้าทั้งสองข้างต้องได้รับความผ่อนคลายแยกจากกันไม่ได้ หรือเก็บรักษาไว้ไม่ได้นำไปใช้เก็บเป็นสต็อกไม่ได้ เกิดขึ้นแล้วต้องมีจุดที่เสร็จสิ้นไม่สามารถเก็บสะสมเอาไว้ในอนาคตและ เป็นความต้องการที่ไม่แน่นอนแตกต่างกันไปอยู่3ส่วนก็คือตัวของวิธีการ วิธีการให้บริการก็ขึ้นอยู่กับตัวสถานที่ก็ได้อุปกรณ์ในการให้บริการก็ได้ความต้องการที่ไม่แน่นอนเช่นอย่างที่บอกไปในช่วงที่ปั๊มน้ำมันละกันเนาะในช่วง ช่วงที่มีเทศกาลปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันก็จะมีรถเข้ามาใช้บริการบ่อยการให้บริการมันก็จะแตกต่างกันไปหนูเคยไปปั๊มน้ำมันที่อาจจะเป็นปั๊มท้องถิ่น ห้องน้ำเป็นยังไงเอ่ยปั๊มท้องถิ่นก็ห้องน้ำอาจจะไม่พอเนาะอันนี้ปั๊มตั้งขึ้นมาเองตามชาวบ้านท้องถิ่นที่เปิดปั๊มขึ้นมาเนาะห้องน้ำอาจจะมีน้อยที่จอดรถมีน้อย ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันเช่นเดียวกันในลักษณะการให้บริการเช่นเดียวกันแล้วเป็นปตท.ขึ้นมาปตท.เราจะเห็นสถานที่โอเคกว้างขวางอุปกรณ์เช่นฟังก์ชันต่างๆที่จอดรถห้องน้ำค่อนข้างกว้างขวางสะดวก เนี่ยแหละคือความแตกต่างกันมันมีความไม่แน่นอนในการให้บริการของ ไม่ใช่ของขออภัยการให้บริการชนิดเดียวกันคือเปิดสถานที่คือปั๊มน้ำมันเหมือนกันแต่มันอาจจะแตกต่างกันไปในวิธีการสถานที่อุปกรณ์ใครมีความพร้อมก็จะมีสถานที่กว้างขวางเรารองรับลูกค้าได้เยอะใครที่ไม่มีความพร้อมมันก็จะเบียดเสียดนิดนึงแต่ลูกค้าก็จะวัดจากความพึงพอใจเข้าไปใช้บริการแล้วสะดวกหรือไม่สะดวกอย่างไรหรือพนักงานเป็นอย่างไรวิธีการเข้าไปหน้าบึ้งเลยหน้ามุ้ยเลยก็ไม่ไหวเนาะก็ครั้งเดียวเลิกแต่เข้าไปอีกเจ้าหนึ่งของให้บริการเหมือนกันเลยยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้ก็โอเคอยากเข้ามาใช้บริการรอบต่อไปมันก็จะมี สิ่งที่มันไม่แน่นอนแตกต่างกันไป3ส่วนวิธีการสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกหรือเครื่องมือที่คอยให้บริการข้อที่5เป็นการที่เราไม่สามารถถือเอากรรมสิทธิ์ได้มีกระบวนการถือได้แค่เฉพาะการระหว่างการให้บริการกรรมสิทธิ์ตรงนี้เมื่อการบริการสิ้นสุดลงกรรมสิทธิ์ก็จะไม่มีไม่สามารถถือครองได้เราไม่สามารถถือครองได้มันไม่ใช่สินค้าสมมติอาจารย์ซื้อรถยนต์มาอาจารย์ยังถือครองสิทธิ์ในตัวรถยนต์ได้แต่พออาจารย์นวดสปาเสร็จแล้วเปรียบเทียบเป็นบริการก็ไม่สามารถถืออะไรไว้ได้พอนวดเสร็จก็จบกันก็ได้แค่ความผ่อนคลายสบายจบสิ้นเนาะจบสิ้นอันนี้คือ5ข้อเนาะที่เป็นลักษณะสำคัญของการให้บริการให้ดอกจันไว้1ทีดอกจันไว้หัวข้อนี้ เรามาดูเรื่องของความแตกต่างระหว่างการขายผลิตภัณฑ์ที่มันมีตัวตนหน้าร้านมีหน้าร้านมีผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อกับตัวของผู้ให้บริการกับผู้รับบริการวิธีการ2ส่วนที่แตกต่างกัน ฝั่งนี้เป็นขายผลิตภัณฑ์ฝั่งซ้ายเนาะฝั่งขวาเป็นเรื่องของการให้บริการมาดูความสัมพันธ์ก่อนข้อที่1เทียบกันความสัมพันธ์ การขายผลิตภัณฑ์มีความสัมพันธ์ระยะสั้นการให้บริการมีความสัมพันธ์ระยะยาวความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นอยู่2ส่วน ถ้าเป็นผู้ขายสินค้าที่มันจับต้องได้ร้านค้า อันนี้ผู้ขาย อันนี้ผู้ซื้อ ความสัมพันธ์เกิดขึ้นแค่สั้นๆ อย่างอาจารย์เดินเข้าเซเว่นไป อาจารย์หยิบน้ำมาขวดหนึ่ง อาจารย์เอาไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ อาจารย์ก็เดินไป คนขายก็พูดกับอาจารย์นิดเดียวเนาะว่าอันนี้ชิ้นเดียวราคา 7 บาท อาจารย์ก็ควักเงิน 7 บาทวางปุ๊บ กรรมสิทธิ์โอนมาเป็นของอาจารย์แล้วพออาจารย์จ่ายเงิน และการขายก็สิ้นสุดลง ซื้อเสร็จจ่ายเงินปุ๊บหยิบใส่ถุงเก็บเดินกลับไปปุ๊บ ผู้ซื้อผู้ขายจบสิ้นกันแยกจากกัน แต่ถ้าเป็นการให้บริการมันอาจจะไปได้เรื่อยๆ เช่น อาจารย์เดินเข้าไปเนาะในธุรกิจเรื่องของพวกสปาละกัน มันจะเห็นระยะเวลาที่นาน เดินเข้าไปก็อาจจะต้องติดต่อ มีการนั่งพัก มีการผ่อนคลายอาบน้ำก่อนล้างตัว แล้วก็ ระหว่างการที่เขานวดเท้าเนี่ยก็มีการพูดคุยกัน จะเห็นได้ว่ากว่าการให้บริการจะเสร็จสิ้น มันจะมีการโต้ตอบกระบวนการระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการเนี่ยค่อนข้างยาวนาน ความที่จะพึงพอใจไม่พึงพอใจมันก็อยู่ที่กระบวนการระหว่างการให้บริการ แต่ถ้าเป็นขายจ่ายตังค์ได้ของ เจ้ากันและจบกัน เขาได้เงินเราได้สินค้า ความสัมพันธ์จบ ส่วนนี้ยังต้องเป็นระยะยาวนวดเป็นชั่วโมงเลย กว่าจะเสร็จสิ้น ในขั้นตอนระหว่างการนวดอยู่ อาจารย์ก็จะประเมิน อาจารย์เป็นลูกค้าก็จะประเมินการให้บริการไปด้วยว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ มาดูที่เรื่องของตัวผลิตภัณฑ์กับงานบริการเราจะสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ผลิตภัณฑ์สร้างขึ้นมาจากตัวผลิตภัณฑ์เอง การขาย ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์จะวางอยู่ที่ชั้นวางแล้วก็จบ วางอยู่ที่ชั้นวาง สื่อสารไม่ต้องมีพนักงานสื่อสาร เห็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ซื้อมา แต่ถ้าเป็นงานบริการจะต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่ อาจจะมีการวางแผนตั้งแต่ก่อนการให้บริการเราจะวางแผนอะไรได้บ้าง เตรียมความพร้อม ลูกค้าต้องการอะไร วัดดูซิว่าเป็นอย่างไร ลิสต์รายการออกมา เตรียมพร้อมก่อนจะรับมือ เสร็จแล้วสร้างระบบที่2ขึ้นมาก็คือระหว่างการให้บริการทำอะไรกับลูกค้าบ้าง พนักงานเจอกับลูกค้าแล้วจะเป็นอย่างไร พอเสร็จสิ้นสร้างระบบที่3ขึ้นมาเป็นระบบที่เป็นการให้บริการหลังการขายหลังการให้บริการ อาจจะมีการโทรติดตามผล หรือการทำโปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติม จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันทำด้วยตนเองมีอยู่ บนพื้นที่ขายก็เพียงพอแล้ว แต่งานให้บริการจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด อันนี้มันค่อนข้างที่จะมีระบบซับซ้อนขึ้นมาเนาะกว่าจะให้บริการเสร็จสิ้น มาดูคุณค่าบ้างคุณค่าก็อยู่ที่ความสามารถของผลิตภัณฑ์ในกรณีที่ขายผลิตภัณฑ์ คุณค่านี้เช่น อาจารย์จะซื้อน้ำมา คุณค่าของน้ำดื่มก็คือดับกระหาย พออาจารย์ได้ทานไปเสร็จก็จบ พออาจารย์ได้ทานเสร็จก็จบ นี่คือความสามารถของผลิตภัณฑ์ ก็คือน้ำดื่มก็ช่วยให้ดับกระหาย ต่อมาในส่วนของการให้บริการ คุณค่าหนูขีดตรงนี้ไว้นิดนึง คุณค่าเนี้ย จะอยู่ในขณะที่ลูกค้าได้รับบริการ แต่ถ้าเป็นมองอีกด้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ ความสามารถของผลิตภัณฑ์นั้นเมื่อเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราบริโภค เราบริโภคเข้าไป หรือเราใช้งาน มันคือข้างหลังเบื้องหลัง เราต้องอาจารย์ต้องเปิดขวดน้ำแล้วก็ดูดน้ำเข้าไป ดื่มน้ำอาจารย์ถึงจะได้รับ แต่ในบริการเกิดขึ้นขณะเลยเขาบีบเขานวดไป อาจารย์ก็จะรู้สึกไปด้วย เขาเรียกว่าเกิดประสบการณ์ร่วมระหว่างการให้บริการ ยิ้มแย้มแจ่มใสอาจารย์มองเข้าไปพนักงานยิ้มแย้มก็พอ ยินดีและถูกใจอาจารย์แล้วว่าพนักงานให้บริการอย่างดี ต่อมาเรื่องของข้อสุดท้าย ผู้ผลิตสร้างผลิตภัณฑ์ให้ผู้บริโภคใช้งาน อันนี้ผู้ผลิตทำฝั่งเดียวผลักตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปออกมาก่อน แต่บริการเทียบกันทั้งผู้ผลิตตรงนี้ตีความว่าใครเอ่ยผู้ให้บริการเรียกในอีกนามหนึ่งว่าผู้ผลิตตรงนี้ก็คือผู้ให้บริการ กับผู้บริโภคก็คือผู้รับบริการ ร่วมกันสร้างงานบริการขึ้นมา ก็ต้องกระทำไปพร้อมกัน ผู้ให้บริการกับผู้รับบริการต้องทำร่วมกัน เราต้องทำร่วมกัน อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของการให้บริการกับการผลิตหรือการขายผลิตภัณฑ์